ผู้ใดนะคะ เป็นโรคท้องผูกเรื้อรังนะคะ โรคในลำไส้ แล้วก็เป็นโรคท้องร่วงนะคะ ให้พี่น้องค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งพูดถึงก็คือ มะตูมเนาะค่ะ หรือว่าบักตูมเนาะค่ะ ภาษาอีสานบ้านอร่อยลั่นทุ่งสิเอิ้นว่าบักตูมแห้งค่ะ โดยนะคะ วิธีการเฮ็ดสมุนไพรให้เฮานะคะ ใส่บักตูมที่แห้งแล้วแบบนี้เท่านั้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยเด้อค่ะ แห้งนี่ค่ะ ให้พี่น้องใส่บักตูมแห้งประมาณสองหน่วยเด้อค่ะ เอาไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วก่อนสิเอามาต้ม ให้พี่น้องล้างออกซะก่อน ล้างออกแล้วให้ไปต้มในน้ำ 1 ลิตร ต้มประมาณ 15 ถึง 20 นาที ให้พี่น้องปิดแก๊สค่ะ บ่ต้องเติมน้ำตาล บ่ต้องเติมหยังเด้อค่ะพี่น้อง เฮาจะกินน้ำบักตูมสดๆ เท่านั้นค่ะ สิซอยในรักษาในโรคที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าไปข้างต้นได้ค่ะ ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเด้อค่ะ เฮ็ดตามสูตรที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าเลย สิขอย้ำนะคะว่าให้ใส่บักตูมแห้งสองหน่วย พี่น้องตากแห้งดีๆ แล้วเอาไปต้มในน้ำลิตรหนึ่ง ต้ม 15 ถึง 20 นาที ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็จิบกินอุ่นๆ เช้าแลงก่อนอาหาร 15 นาทีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งได้ไหมเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับมื้อนี้นะคะ สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ